ต้นทุนเชื้อเพลิงในการอบลำไยถือเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของเกษตรกร เพราะการอบลำไยด้วยเครื่องแบบกระบะ หรือที่เรียกกันว่าแบบไต้หวัน ต้องใช้เชื้อเพลิงในการอบครั้งละ สองพัน กิโลกรัม หรือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาลำไย ทางศูนย์วิจัยพลังงานมหาวิทยาลัยแม่โจ้จึงคิดค้นเตาอบแบบใหม่เพื่อลดต้นทุนให้เกษตรกร
ตอนแรกนี่ใช้ใช้น้ำมันนี่น้ำมันมันถูกลิตรละสิบสามบาท แต่ตอนนี้น้ำมันมันขึ้นยี่สิบกว่าบาทใช้ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นแก๊ส เดี๋ยวนี้มันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มันก็ไม่ไหว กระบะหนึ่งหมดไปสี่สี่ถัง ถ้าถังแปดร้อยกว่า สามพันสอง ค่าเชื้อเพลิง แต่เดี๋ยวนี้ถ้ามาเปรียบเทียบที่เขาใช้เตาฟืน เตาฟืนนี่จะถูก เขาบอกว่าตกกิโลประมาณหนึ่งบาท ค่ะ สองพัน กิโลก็ประมาณ สองพัน บาท
แม่ฟังจากต้นทุนที่ลดลง ก็รู้ทันทีเลยนะครับ ว่าเชื้อเพลิงชีวมวลหรือเศษฟืนเศษไม้ เป็นเชื้อเพลิงทางเลือกที่น่าสนใจ เพียงแต่ว่าไม้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงที่ให้ความร้อนต่ำกว่าน้ำมันและแก๊ส และเป็นเรื่องไม่ง่ายที่จะควบคุมรักษาระดับอุณหภูมิให้คงที่ แม้ว่าราคาจะถูก แต่ก็ใช้งานได้ยาก ดังนั้นทางศูนย์วิจัยพลังงาน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จึงค้นคว้าวิจัยจนเกิดเตาอบระบบน้ำร้อน ที่นำเชื้อเพลิงชีวมวลมาใช้ทดแทนเชื้อเพลิงพาณิชย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็จะทำให้เกษตรกรลดต้นทุนเชื้อเพลิงได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต้องการจะลดต้นทุนลงไปกว่านี้อีก ทางผู้วิจัยแนะนำว่าควรใช้หม้อต้มน้ำร้อนหนึ่งชุด ต่อเข้ากับกระบะอบแห้งสี่กระบะ เพื่อที่ว่าเกษตรกรจะสามารถอบลำไยได้มากถึง แปดพัน กิโลกรัม
หลักการทำงานของเครื่องก็คือว่านะครับเราจะใช้ปั๊มน้ำร้อนเนี่ยนะครับปั๊มน้ำจากเตาเผาไหม้เนี่ยนะครับผ่านเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับแล้วก็ใช้พัดลมเนี่ยดูดความร้อนนะเข้าไปในเตานะครับน้ำที่ผ่านเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนั้นก็จะกลับมาที่เตาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นการระบบที่ประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตนะครับจากเดิมทีเนี่ยเกษตรกรนะครับมีต้นทุนในการอบแห้งนะครับต่อลำไยสดหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะครับประมาณ สองถึงสาม บาทนะฮะแต่ถ้าเราใช้ระบบเนี่ยนะครับต้นทุนทางด้านเชื้อเพลิงเนี่ยจะลดลงต่ำกว่าหนึ่งบาทนะครับก็ถือว่าเป็นการประหยัดนะครับพลังงานแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรนะครับ
ในส่วนของเรื่องคุณภาพของลำไยที่ออกมานั้นนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงครับ เขาบอกว่าอร่อยอร่อย เฮ้ย ไม่ใช่ครับ คุณภาพยังเหมือนเดิมทุกประการ เพราะอาจารย์บอกว่าไม่ได้เปลี่ยนวิธีการอบแห้งลำไยของเกษตรกร เพียงแต่เปลี่ยนระบบการจ่ายเชื้อเพลิงของเตาอบให้มันประหยัดขึ้นก็เท่านั้นเองแหละครับ
การอบแห้งลำไยโดยใช้ระบบน้ำร้อนจากพลังชีวมวล นอกจากจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตลำไยแห้งได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังช่วยลดการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศอีกด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน